สวัสดีครับ เคยคิดกันเล่น ๆ ไหมคะว่า เวลาเราพูดถึงสุขภาพที่ดีในยุคนี้เนี่ย มันหมายความว่ายังไงกันแน่ วันนี้เราจะมาลงเจาะลึกเรื่องนี้กัน ตั้งแต่ภาพใหญ่ ๆ เลยนะ ไปจนถึงเคล็ดลับเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่ใคร ๆ ก็เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ ทุกอย่างมันเริ่มต้นจากประโยคนี้เลยครับ ประโยคที่ทรงพลังมาก ๆ ด้วยความตั้งใจ ให้คนไทย 1 ล้านคนมีสุขภาพดี ซึ่งเป็นเหมือนปณิธานของบริษัท Wellness ที่ชื่อ Rich Happy House และนี่แหละครับ คือจุดสตาร์ทของเราในวันนี้ เอาล่ะครับ ในส่วนแรกเนี่ยเรามาดูกันดีกว่าว่า เอ เบื้องหลังความตั้งใจที่ว่านี้ มันมีปรัชญาหรือแนวคิดอะไรซ่อนอยู่ในการขับเคลื่อนภารกิจเพื่อสุขภาพของคนไทย โอ้โห แล้วที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะ คือวิสัยทัศน์ของเขาเนี่ย มันไม่ได้หยุดอยู่แค่เรื่องสุขภาพร่างกายอย่างเดียวนะครับ แต่มันไปไกลกว่านั้น ครอบคลุมไปถึงเรื่องรายได้ของคนในบ้าน เรื่องอิสระทางเวลา แล้วก็การแบ่งปันความสุขให้กันและกันด้วย คือเป็นการมองคำว่าสุขภาวะแบบครบวงจรจริง ๆ ค่ะ ลึกซึ้งมาก ๆ แล้วรากฐานสำคัญของทั้งหมดนี้ก็คือผลิตภัณฑ์ของเขาครับ ที่เขาย้ำเลยว่ามาจากธรรมชาติ 100%แล้วก็มีงานวิจัยรองรับด้วยนะไม่ได้พูดลอยๆ เขายังไปร่วมมือกับองค์กรชั้นนำของประเทศเลยนะครับ เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ เรียกว่าสร้างความมั่นใจให้ผู้บริโภคกันแบบสุดๆ ไปเลย ทีนี้พอเราเห็นภาพใหญ่แล้ว เรามาดูกันดีกว่าว่า เครื่องมือที่จะพาเราไปถึงจุดนั้นได้เนี่ย มันมีอะไรบ้าง เริ่มจากพลังจากธรรมชาติกันก่อนเลยครับ โห ดูสิครับ ลายผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยมีหลากหลายมากจริง ๆ คือตั้งแต่ของกินของใช้เพื่อสุขภาพ อย่างพวกน้ำมันอินคา โปรไบโอติกส์ ไปจนถึงเครื่องดื่มอย่างกาแฟวีแกน โปรตีน อาหารวีแกนก็มี แล้วก็ยังมีสกินแคร์ดูแลผิวหน้า ผิวกาย ยาสีฟันสมุนไพรก็มา เรียกได้ว่าดูแลกันตั้งแต่หัวจรดเท้า จากภายในสู่ภายนอกเลยจริง ๆ แต่หัวใจสำคัญเลยนะครับ คือความใส่ใจในคุณภาพ โดยมีพระเอกของงานอย่างน้ำมันถั่วดาวอินคาเนี่ยแหละครับ ที่เขาบอกว่าผ่านการคัดเลือกมาอย่างดี พิถีพิถันในทุกๆ ขั้นตอนเลย เพื่อให้เราได้ประโยชน์จากมันแบบเต็มๆ ส่งตรงถึงมือเราเลย โอเค นอกจากพลังจากพืชแล้วเนี่ย ยังมีอีกหนึ่งองค์ประกอบที่สำคัญมากๆเลยนะ ที่จะมาช่วยดูแลเราจากข้างใน นั่นก็คือโปรไบโอติกส์ครับ หรือที่เขาเรียกกันน่ารักน่ารักว่าเพื่อนตัวเล็กของเรานั่นเอง อืม คำถามนี้น่าคิดมากเลยนะครับ ทำไมต้องวิจัยโปรไบโอติกสายพันธุ์ไทยโดยเฉพาะด้วยล่ะนี่แหละครับ คือสิ่งที่ทำให้เราอยากรู้เลย ว่าการวิจัยที่มันเหมาะกับคนไทยโดยเฉพาะเนี่ย มันสำคัญยังไง คือเจ้าเพื่อนตัวเล็กๆ พวกนี้เนี่ยจริง ๆ แล้วสำคัญกับร่างกายเรามากเลยนะครับ แต่ว่าด้วยไลฟ์สไตล์สมัยนี้อะเนอะทั้งเรื่องกิน เรื่องความเครียดต่างๆ มันอาจจะไปทำให้สมดุลของจุลินทรีย์ดีๆ ในร่างกายเราเนี่ยเสียไปได้ นี่ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเดี๋ยวนี้หลายๆคนถึงหันมาให้ความสำคัญกับการเติมโปรไบโอติกส์เข้าร่างกายกันมากขึ้น เอาล่ะ นอกจากพวกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแล้วเนี่ย จริง ๆ การดูแลสุขภาพมันเริ่มได้ง่ายๆจากในครัวของเราเองเลยนะ งั้นเราลองมาดูซูเปอร์ฟู้ดที่หาไม่ยากอย่าง cacao กันบ้างดีกว่าครับ สไลด์นี้คือเอาไปใช้ได้จริงเลยนะ มีหลายวิธีมาก เริ่มตั้งแต่แบบสายสุขภาพจ๋าๆเลยก็คือกิน cacao nibs แบบดิบๆ สดๆ ไปเลย หรือถ้าอยากให้อร่อยขึ้นมาหน่อย ก็เอาไปกินคู่กับกรีกโยเกิร์ต หรือจะเอาไปชงเป็นเครื่องดื่มร้อนๆ ก็ได้กับน้ำร้อน นมโอ๊ต นมถั่วเหลืองได้หมด หรือจะเอาไปปั่นรวมกับสมูทตี้ทำขนมบราวนี่ Energy Ball พุดดิ้ง โอ้โห ทำได้สารพัดเมนูเลยครับ แล้วทีนี้จะเลือก cacao ดีๆ ได้ยังไงล่ะ ตารางนี้สรุปมาให้เข้าใจง่าย ๆ เลยครับ อย่างแรกเลยนะ ดูที่แหล่งที่มา ต้องมาจากแบรนด์ที่น่าเชื่อถือ บอกที่มาที่ไปได้ชัดเจน ต่อมาก็ดูฉลากครับ ต้องเขียนว่าผง cacao 100%นะ ไม่เติมน้ำตาล มีเครื่องหมายรับรองคุณภาพยิ่งดี แล้วก็ดูหน้าตาของมัน สีต้องเป็นสีน้ำตาลเข้มๆ กลิ่นหอมเหมือนช็อกโกแลตเลย และสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันคือ บรรจุภัณฑ์ครับ ต้องปิดสนิทกันความชื้นได้ดี เพื่อรักษาคุณภาพของ cacao ไว้ เอาละครับ มาถึงตรงนี้เราจะย้อนกลับไปที่ภาพใหญ่ตอนแรกกันอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าวิสัยทัศน์เรื่องสุขภาพที่ดีเนี่ย มันไม่ได้มีแค่เรื่องผลิตภัณฑ์อย่างเดียวนะครับ แต่มันยังเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของคน และโอกาสในการสร้างชุมชนด้วย แนวคิดที่เรียกว่า Center and Mobile เนี่ย เป็นโมเดลธุรกิจที่น่าสนใจมากเลยครับ ถ้าจะอธิบายง่าย ๆ เลยนะ มันก็คือการสร้างเครือข่ายศูนย์กระจายสินค้าย่อยๆ ลงไปในระดับอำเภอหรือตำบลเลย เพื่อให้การส่งสินค้าไปถึงมือสมาชิกเนี่ย มันทำได้เร็วขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองครับ พอเข้าใจคอนเซ็ปต์แล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วถ้าเราเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของ Mobile เนี่ย เราจะได้ประโยชน์อะไรบ้างล่ะ และนี่ก็คือคำตอบครับ คนที่เป็น Mobile เนี่ย ก็จะได้เข้าถึงระบบการกระจายสินค้าของเขา ซึ่งมันก็สร้างโอกาสในการมีรายได้เสริมให้ครอบครัวได้ ได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนคนรักสุขภาพ และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือการได้มีส่วนร่วมสนับสนุนภารกิจในการส่งต่อสุขภาพดีๆ ให้กับคนอื่น ๆ ในวงกว้าง ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็วนกลับไปตอบโจทย์วิสัยทัศน์องค์รวมที่เราคุยกันตอนแรกได้แบบเป๊ะๆเลยครับ สุดท้ายนี้ผมอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้เราได้กลับไปคิดกันเล่น ๆ นะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยคำว่าสุขภาพที่ดี มันเริ่มต้นจากผลิตภัณฑ์ดี ๆ ที่เราเลือกใช้ หรือว่ามันเริ่มต้นจากชุมชนที่คอยช่วยเหลือ คอยสนับสนุนซึ่งกันและกัน หรือบางทีคำตอบอาจจะไม่ใช่แค่อย่างใดอย่างหนึ่ง แต่อาจจะเป็นทั้งสองอย่างที่มันขาดกันไม่ได้เลยก็ได้ใช่ไหมครับ